สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน นะ ก็ มาให้ตามคำขอนะครับที่เพื่อนๆขอมานะ อยากให้เอสช่วยสรุปเป็น ในเบื้องต้นให้หน่อยฮะจะได้หาลอตเตอรี่ก็ว่าแบบนี้ ได้ครับนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้ยังคงเป็นสูตรเดิมสูตรเก่าอยู่นะครับ ยังเป็นสูตรคำนวณเดิมนะครับ สูตรเดิมอยู่นะ ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังไม่ปรับนะครับนะ ก็ ดูนะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยก็แล้วกันนะครับนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูคำเตือนกันก่อนก็แล้วกันนะครับ คำเตือนนะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ให้แนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณและดุลพินิจในการรับชม นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ขอมาอยากจะเข้ากลุ่มนะ ID Line ครับพิมพ์ S นำหน้า 309 PKG นะชื่อบ้านมักมี66นะครับนะ แอดไลน์นะเดี๋ยวแอดหนึ่งเข้ากลุ่มนะครับนะแอดมานะครับ สำหรับ ใน สูตรนี้ชุดการคำนวณนี้นะฮะเพื่อนๆนะ แอดจะหยิบมาจากไหนนะครับมาดูในชุด2ตัวก่อนนะครับ จับออกนะครับมันก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน มีเลข8มีเลข4มีเลข9นะครับมี8 4 9 8 4 9นะครับ ถูกไหม <laughs> เดี๋ยวดูสูตรแป๊บหนึ่ง8 4 9จะลงให้ดูก่อนนะเพื่อนๆนะ แอดจะลงให้ดูก่อนนะครับนะจะลงให้ดูก่อน นะครับ อ่ะ 8 4 9นะครับ อันนี้ก็เป็น8 4 9นะครับ หลักหน่วยฮะเพื่อนๆนะ หลักหน่วยนะครับ มี เลข5นะครับ กับเลข6เหมือนกันนะครับ8 5 8 6 4 5 4 6นะครับ95 96นะครับ ก็จะทั้งหมด2 6คู่ด้วยกันนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ3ตัวฮะ3ตัวเนี่ยหลักร้อยของเราเป็น2กับ5แอดตัดเลข5ออกนะ เพราะว่ามันจะไปติดกับเลขเบิ้ลเลขหาม นะครับนะ แอดไม่เอานะครับแอดตัดเลยนะ เลขเบิ้ลเลขหามนะครับให้ที่เลข2ตัวเดียว นะครับ ก็จะเป็น2อะไรดีนะ มันเด่นอยู่แค่2 4ชุดนะหลัก10มันเด่นอยู่2ตัว นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ยังไม่ได้เป็นชุดสรุปนะแต่มาดูให้ดู เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะครับ912 912นี่ จะชอบไป ล่างด้วยหน่วยบนด้วยนะมี1มี2เดี๋ยวเพิ่มมานะครับเป็น81นะ41 ได้91อ่ะเป็น9ชุดด้วยกัน นะครับอาจจะติดกันหน่อยเนาะก็โทษที ก็เป็น91นะครับเดี๋ยวขยับเลข2ออก นี่มันก็อยู่ประมาณนี้ฮะเพื่อนๆนะ9ชุดด้วยกันนะผมจะยัง ไม่เน้นให้นะแต่ จะให้ดูกันเป็นคร่าวๆนะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลักร้อยก็ให้เป็นเลข2นะครับ
โอเคค่ะ
ก็จะเป็น2ที่ผมวางที่ผมมองไว้นะเพื่อนๆนะ28ก็จะมี285นะครับ 286นะครับ295นะครับ ที่เอสมองไว้นะ โดยสูตรจากสูตรนะครับนะ แล้วก็เป็น2 296นะครับ ก็จะได้มาทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ฮะคู่เด่น นะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะ ได้ดูกันแล้วเนาะ ก็ วงก็ยังไม่อยากจะวงฮะยังไม่วงนะ เอสดอกจันไว้ดีกว่า นะมีอยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะ ส่วนตัวอื่นก็มาก็ใช่ว่าจะไม่มานะมีสิทธิ์ได้เช่นกันนะครับนะก็มีสิทธิ์มาได้เช่นกันนะก็พิจารณาเอา นะครับก็ให้พิจารณาเป็นแนวทางว่ากันไปนะครับ ตามสูตรการคำนวณตัวเลขนะ นะครับ จาก นะครับ อิสระนะครับนะ สัญจรนะครับเป็นสัญจรเนาะ นะครับเป็นหวยสัญจรนะครับนะ แนวทางนะครับสมาชิกนะ เป็นแค่แนวทางนะครับเท่านั้น นะครับพิจารณาด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ ใครชอบก็นำไปใช้ขัดใจก็มองผ่านๆนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ